สวัสดีครับ ชาวสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆคนครับผม วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอครับ สลับสกอร์สูงแรกนะครับ วันนี้ขอตัวไปฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด ครับผม กลุ่ม เอ ประเดิมนัดแรกเตะเวลาตีสามคู่ระหว่างทีมฮังการี ยู ยี่สิบเอ็ด เจอเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด ครับผม อืม มันประเดิมนัดแรกนะ ฟุตบอลแห่งชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็ วันนี้นะครับ เยอรมัน ราคาแรกเลยนะที่ผมดูนะวันนี้นะ ราคาเปิดมานะ ให้เยอรมันต่อลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำล้นเลยนะครับ แล้วก็จ่ายเจ้าบ้านให้ ศูนย์จุดแปดสี่ ส่วนราคาสูงเปิดมา สองจุดเจ็ดห้า จ่ายสูงน้ำ ศูนย์จุดเก้าสี่ จ่ายต่ำน้ำล้นเลยนะครับ ส่วนราคาพูก็ให้เจ้าบ้านชนะ หกจุดแปดศูนย์ ให้เสมอ สี่จุดสามศูนย์ ให้หลังบ้านชนะ หนึ่งจุดสี่สอง ส่วนสถิติพบกันนะเจอไปทั้งหมดหนึ่งนัดนะคู่นี้ รับประกันมีสองประตูเลยครับผม เพราะนัดแรกเนี่ยที่มันเจอกันนะจบ สองหนึ่ง นัดนั้นเนี่ยเยอรมันเป็นฝ่ายต่อนะ ต่อลูกครึ่งควบสองนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะที่จบ สองหนึ่ง ส่วนราคาปัจจุบันวันนี้นะครับ ราคาปัจจุบันก็ตอนนี้ไหลให้หลังบ้านขยับต่อไปลูกครึ่งแล้วผมจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จ่ายรองเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเก้าเก้า ส่วนราคาสูงก็ขยับเหมือนกันครับ ขยับไปที่ สาม ลูก จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าสอง จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าห้า และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ เก้าจุดสาม ให้เสมอ ห้าจุดสาม ให้หลังบ้านเยอรมันชนะ หนึ่งจุดสองเจ็ด ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้แล้วนะครับ บอลต่อลักษณะแบบนี้ไหลแบบนี้ แทบที่จะปิดโอกาสเจ้าบ้านเลยนะครับ ว่า เยอรมันน่าจะมาดีเลยครับ นัดนี้วิเคราะห์แล้วน่าจะมาดียิงกันแน่นอนครับผม แต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับสำหรับ ยู ยี่สิบเอ็ด มันพลิกได้ตลอดเวลาสำหรับ ยู ยี่สิบเอ็ด อะ ส่วน สกอร์สูงแรกวันนี้นะ เปิดมาลูกควบเหมือนกันจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าเก้า ให้รอง หนึ่งจุดแปดแปด เลยนะครับ ส่วนราคาพูเสมอของครึ่งแรกจ่ายมา สองจุดห้าเจ็ด ให้เจ้าบ้านชนะ หกจุดหกหนึ่ง ให้หลังบ้านชนะ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง และให้เยอรมันต่อมีเรทราคาครึ่งแรกต่ออยู่ที่ครึ่งลูกจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เอง ในครึ่งแรกนะ แล้วก็ให้ให้รองเจ้าบ้านอย่างฮังการีเนี่ยจ่ายน้ำล้นเลย นี่คือแฮนดิแคปครึ่งแรกของมันที่เปิดมา ส่วนหกนัดล่าสุดของฮังการีน่าชนะแค่หนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่กดไปแค่หกลูกเสียไปสิบสองลูก ส่วนของเยอรมันเนี่ยหกนัดล่าสุดของมันเนี่ยก็ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งกดไปสิบเจ็ดและเสียเจ็ดลูก ซึ่งผมเคยมีโอกาสดูมันเล่นนะ เยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย บุกมันเลย เล่นเกมลุกเล่นระบบทีมเวิร์กดีมากเลย ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมผมได้ดูนัดนั้นของมันนะ ถือว่าระบบทีมถือว่าโอเคนะ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับ ลักษณะพูที่เปิดมาแล้วมาจ่ายน้ำแบบนี้จ่ายค่าน้ำต่ำแบบนี้ ค่าเฉลี่ยแล้วอ่ะผมคิด ผมวิเคราะห์มาแล้วมันต้องมีสองประตูให้เห็นนะนัดเนี้ยสำหรับเยอรมันยู ยี่สิบเอ็ดนัดแรกคือมันก็ต้องเอาอะเอาสามแต้มไว้ก่อนอะ ก็วันนี้ก็ตัดสินใจแล้วครับวันนี้ไปสกอร์สูงแรกเยอรมนี ยู ยี่สิบเอ็ดครับผมถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่ม วี พี เอส สี่ห้า โอ วี อาร์ เอส สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหมาสี่ห้า โอเวอร์สกอร์สูงแรกนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกคนโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ